การที่เราปลูกมันสำปะหลังในช่วงเดซเบตหรือว่ามันข้ามแล้งนะครับ ต้องเจอปัญหาโรคพืชต่างๆ หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของการระบาดของไรแดงในมันสำปะหลังนะครับ อ่ะก่อนอื่นผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe ให้ถึง สองพัน นะครับ อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ krit waisoranit นะครับ อ่ะ ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยมักพบการระบาดของไรแดงนะครับ เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังควรหมั่นเดินสำรวจแปลงของท่านนะครับ หากพบการทำลายของไรแดงตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ จะได้ป้องกันกำจัด ก่อนที่จะมีการระบาดรุนแรง ซึ่งจะสามารถทำความเสียหายต่อแปลงมันสำปะหลังของท่าน ต่อผลผลิตของท่านได้นะครับ ไรแดงเป็นศัตรูที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งนะครับของมันสำปะหลังนะครับที่มักระบาดในช่วงฤดูแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ โดยไรแดงจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบทำให้สูญเสียคลอโรฟิลหรือว่าสารสีเขียวบนใบพืชนะครับ หากระบาดรุนแรงจะเคลื่อนย้ายไปดูดกินบนยอดแทนนะครับ ยอดอ่อนนะครับ สร้างเส้นใยปกคลุมใบและลำต้นนะครับทำให้ผิวใบด้านบนมีจุดประสีเหลืองจุดด่างนะครับ ยอดไหม้ใบเหี่ยวแห้ง และก็ใบร่วงในที่สุดนะครับ หากเกษตรกรพ่นสารป้องกันและก็กำจัดได้ทันก็จะสามารถยับยั้งการระบาดได้นะครับ ในสภาพอากาศในสภาพธรรมชาติแบบนี้นะครับ แปลงมันสำปะหลังจะมีศัตรูธรรมชาติที่คอยทำลายนะครับ แมลงศัตรูพืชอยู่มากนะครับ แต่ระยะที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการใช้สารเคมีนะครับ ใช้สารเคมีในแปลงปลูกมันสำปะหลังนะครับมากขึ้นทำให้ศัตรูธรรมชาติศัตรูพืชเนี่ย ถูกทำลายประกอบกับปัจจัยด้านสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการระบาด จึงมีการทำลายของศัตรูพืช ศัตรูพืชเออบอกผิดบอกถึงแล้วมาเนี่ยนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับพวกเพลี้ยแป้งนะครับไรแดงนะครับ และแมลงหวี่ขาวรุนแรงมากขึ้นนะครับ อ่า กรณีระบาดรุนแรงนะครับอ่ากรมวิชาการเกษตรนะครับได้แนะนำนะครับอ่า ชนิดและก็อัตราการใช้อ่าสารฆ่าไรแดงนะครับที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดนะครับ มีทั้งหมดอยู่ห้าชนิดด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวที่หนึ่งก็จะเป็นไพริดาเบนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี นะครับ ใช้อัตรา สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ตัวที่สองจะเป็นเพนบูตาทินออกไซด์นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะครับ อัตรา สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ต่อต่อมาก็คือสไปโรมีซิเฟนนะครับ อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยสไปโรมีซิเฟนเออ นั่นแหละนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะครับ อัตรา หก ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตัวต่อมาก็คือเตตราไดฟอนนะครับ ตัวนี้ เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อี ซี นะครับ อัตรา ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ และสุดท้าย อามีทรัสนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี นะครับ อัตรา สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทั้งหมดจะมีอยู่ ห้า ตัวยาด้วยกัน เอามาฉีดพ่นนะครับ เราไม่ควรฉีดพ่นชนิดเดียวกันติดต่อนะครับ ติดต่อกันเกิน สาม ครั้งนะครับ ควรสลับชนิดสารเพื่อป้องกันการต้าน ทานต่อสารนะครับ ก็คือการดื้อยานั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูลักษณะการทำลายของไรแดงนะครับ ในแปลงมันสำปะหลังของผมเนี่ยเดินสำรวจแล้วไม่มีจะพาไปดูของแม่พงนะครับ ซึ่งเข้าทำลายค่อนข้างเยอะพอสมควรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อยากได้รถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาถูกต้องที่นี่ ซื้อรถไม่ต้องใช้คนค้ำอาชีพไหนก็ออกได้ พร้อมโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมาย ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า หก สาม นะครับ มาดูลักษณะอาการแรกเริ่มนะครับนี่ ก็จะเป็นจุดประสีเหลืองแบบนี้นะครับ จุดด่างแบบนี้นะครับ นี่ อ่านี้เนี่ยมีการ กินยอดอ่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูที่ใต้ใบนะครับ ถ้ามันยังไม่มีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาการเริ่มแรกนะครับ นี่ยังไม่มี ถ้าลักษณะอาการที่สองนะครับ ก็คือ จะมี เดี๋ยวจะหาดู จะมีอ่า เป็นตัวสีแดงๆนะครับ ก็แล้วก็เป็น เส้นใยนะครับ ใต้ใบนะครับ ยังไม่มีนะครับ แปลงนี้เนี่ยมีการฉีดพ่นตัวยาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีการป้องกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือรักษาได้ทันนะครับ อ่ะนี่นะครับ นี่ เพิ่งมีแค่ลักษณะอาการในช่วงแรกนะครับ แล้วก็มีการฉีดพ่นตัวยานะครับ เป็นอ่าสารเคมีนี่แหละนะครับ จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ได้เข้ามาแนะนำแล้วก็ให้ตัวยามาฉีดพ่นนะครับ อ่ะนี่นะครับ เป็นลักษณะของอาการใบไหม้เลยนะครับ นะแล้วก็จะมี มีบ้างนิดหน่อยนะครับ ใต้ใบ อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ยังมีไม่เยอะนะครับ ยังมีไม่เยอะนะครับ แต่ฉีดพ่นตัวยาไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้ กินบนยอดเรียบร้อยนะครับ ตัวที่ทำให้เกิดโรคนะครับ ก็คือตัวศัตรูพืชนะครับ อ่า เป็นตัวที่เข้ามาทำลายก็คือตัวไรแดงนะครับทำให้เกิดโรคแบบนี้นะครับ ในปีก่อนๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีนะครับ แต่พอมาปีนี้เนี่ยเจอปัญหาเลยนะครับ ในแปลงนี้เนี่ยไม่ได้มีการฉีดพ่นอ่า ไม่มีการฉีดพ่นตัวน้ำหมักนะครับ แต่ได้ฉีดอ่าตัว อ่า น้ำส้มควันไม้นะครับ ตัวน้ำส้มควันไม้เพิ่งคิดได้ <laughs> นะครับ ตัวน้ำส้มควันไม้นะครับ ได้เอามาฉีดประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ก็ยังมี แต่ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ยังมีอ่า ศัตรูพืชเข้าทำลายอยู่นะครับ แล้วมาดูแปลงข้างๆนะครับ แปลงข้างๆเนี่ย ไม่เห็นมีนะครับ ไม่เห็นมี อ่า อ่า มี มี มีบ้างนะ มีบ้าง นี่ มีบ้างนะครับ เนี่ยมีบ้าง อ่า นี่นี่ อันนี้ลักษณะอาการเริ่มจะรุนแรงขึ้นนะครับ นี่เห็นรูปป่ะ นี่นะครับ อันนี้เริ่มรุนแรงขึ้นนะครับ นี่ เขาจะมีเส้นใยเนี่ยนะ มันซูม นี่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 เขาจะมีเส้นใยเป็นเนี่ย เขาก็จะมีการ อ่า แพร่กระจาย ใต้ใบมันสำปะหลังนะครับ ถ้าอาการรุนแรงกว่านี้ก็คือขั้นรุนแรงหรือว่าขั้นวิกฤตนะครับ อ่า ใบจะเหี่ยวนะครับ ใบจะเหี่ยวแล้วก็สลัดทิ้งใบไปในที่สุดนะครับ อันนั้นก็คือรุนแรงนะครับ ก็คือควรไถทิ้งนะครับ ควรกำจัดไปเลยนะ ไม่ต้องจงไว้เด้อนะครับ เราสามารถใช้สารเคมีที่ผมแนะนำไปใน อ่า ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับ สารเคมีพวกนี้สามารถฉีดพ่นป้องกันกำจัดได้นะครับ แต่ควรสลับฉีดพ่นตัวยานะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาตัวเดียวมาฉีดทั้งสามรอบไม่ใช่นะครับ ควรเปลี่ยนตัวยานะครับ เพื่อจะทำให้ ตัวศัตรูพืชเนี่ยไม่ดื้อยานะครับ แล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือน้ำส้มควันไม้ แต่แปลงนี้ได้ฉีดน้ำส้มควันไม้ทำไมไม่ทำไมมันไม่ตายนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ แต่ในแปลงของผมเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ ยางพาราเนี่ยก็จะมีพวกแมลงหวี่ขาวนะครับ พาหะแมลงหวี่ขาวเนี่ยเข้ามาทำลาย ตัวที่เป็นแมลงหวี่ขาวเนี่ยเขาจะมา ทำให้เกิดโรคใบด่างนะครับ อ่า แต่แปลงนี้ก็ก็มีมีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกัน อาอาการก็จะคล้ายๆกันกับโรคใบด่างนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย เขาจะอย่างที่ผมกล่าวมาก็คือ เขาจะมีเส้นใยอยู่ใต้ใบนะครับ อันนี้ก็คือ ความรุนแรงระดับระดับสองนะครับ ระดับสอง ถ้าเกิดว่าเราฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงให้แก่ต้นพืชนะครับ สร้างความแข็งแรงให้แก่ใบพืชอย่างมันสำปะหลังของท่านนะครับ อ่า อย่างแปลงของผมเนี่ยมีการฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพ อ่า ฉีดพ่นร่วมด้วยนะครับ ตลอดนะครับ ก็จะทำให้เกิด ความต้านทานโรคพืชนั่นเองนะครับ อ่ะ <coughs> พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มันสำปะหลังไม่ใช่ว่าเราจะปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เอาแค่หญ้าอย่างเดียวไม่ได้ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดอะไรนะครับ พวกแมลงศัตรูพืชเนี่ยสำคัญที่จะเป็นตัวจะทำให้ผลผลิตเนี่ยลดลงนะครับ ลดลงยังไงก็คืออันดับแรกในเมื่อใบมันสำปะหลังเนี่ยมีการอ่ามีใบปลา มีจุดปลาเหลืองซีดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ลด การดูดแสงนะครับการสังเคราะห์แสงนะครับ ที่จะทำให้มันสำปะหลังเนี่ยมีการ ปรุงธาตุอาหารนำธาตุอาหารมาแล้วก็ปรุงแล้วก็เคลื่อนย้ายเข้าสู่ใบพืชแล้วก็กิ่งก้านสาขาแล้วก็ระบบรากนะครับ ก็คือในขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย